ครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ในรายการ Joy Gamer TV นะครับกับเกม Destiny of Thrones นั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาเล่น QIN นะครับก็คือ QIN นี่เป็นฮีโร่ที่ เน้นการโจมตีระยะไกลแล้วก็ damage ที่หนักหน่วงของตัวมันเองนะครับก็ ถ้าไงก็เดี๋ยวจะไปอธิบายในเกมกันเลย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งก็ skill QIN นี่จะมี skill ที่กดใช้หลักๆอยู่2 skill นั่นก็คือ skill 1กับ skill ultimate นะครับก็ skill 1นี่จะเป็นการยิงธนูออกไปและทำการผลักอีกฝ่ายนะครับและทำ damage ด้วย skill 2นี่จะเป็นการเพิ่มระยะการโจมตีนะครับ ก็คิดเป็นเมตร0จุดเท่าไหร่ก็แล้วแต่เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีหนึ่งแล้วก็ skill 3จะเป็นการ ยิ่งตีไกลยิ่งทำ damage นะครับก็เดี๋ยวเริ่มกันเลย แล้วก็ skill สุดท้ายก็จะเป็น skill ultimate นะครับนี่ ก็จะเป็นการโจมตีแบบจิก นับเป็นจำนวนครั้งนะครับก็อัพตามเลเวลก็จะมี damage ที่มาก โอเคครับก็ ขออภัยด้วยนะครับ โอเคเราจะอัพเป็นสายนี้ นี่ครับผลักไปแล้ว ทีนึงปึ๊บเราก็ยิง drop ไปครับยิง drop ไป โอเคเดี๋ยวเรานี่ ทีมมันนะ โอเค ขออนุญาตดูทีมเรานิดนึงครับ โอ๊ย ขออภัยด้วยครับโอ้โห หัวร้อนเลยอย่างเงี้ย โอเคไม่เป็นไร ถ้ามีเสียงแทรกหรือเสียงพัดลมเสียงซ่าๆก็ขออภัยด้วยนะครับเนื่องจาก อากาศช่วงนี้มันเป็นอากาศร้อนอบอ้าวนะครับซึ่งเมื่อวานฝนเพิ่งตกไปวันนี้เสือกแดดออก น้ำตาเล็ดกันเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวเราโอ้ เน็ตค่อนข้างจะมีปัญหานิดนึง ขอปิดพัดลมก่อนละกันแล้วก็ไปเล่น โอเค โอเคครับเราเน้นยิงฟรีไว้ก่อน โอเคได้แล้วครับ1คิว สำหรับตัวนี้ก็เน้นช่วงแรกก็ฟาร์มนะครับเดี๋ยวผมจะขอแนะนำเป็น ไอเทมแรกเลยก็คือ ดาบสายฟ้านั่นเองนะครับ ทำไมเราต้องออกดาบสายฟ้าเพราะว่าดาบสายฟ้านั้นมันเมื่อยิงครบตามจำนวนแล้วจะทำ damage เพิ่มเติมนะก็ นับว่าเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับตัวนี้ถ้าได้ยิงฟรีเนี่ยเจ็บแน่นอนครับ อย่าแล้วมูนใจเย็นขอฟาร์มก่อน ถ้าทางจะโอ้นั่นไงเรียบร้อยแน่เลยผม ถ้าทางมันจะออมข้างผมตายแน่เลยเนี่ย ขอฉีกกลับบ้านก่อนครับ ต้องรีบช่วยเพื่อนละ โอเคเราเน้นเป็น damage ไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวคราวนี้เราจะอัพ2กันนะครับ เพราะว่า ยิ่งไกลยิ่งดีนะ จะได้ช่วยเพื่อนยิงฟรีนะ ยิงผลักไปครับ โอเค ยิงฟรีครับ จังหวะนี้ ยิงไปครับ อย่าไปกลัวครับ ยิงครับ โอเค ได้แล้ว โอ้ย โดน slow ไว้นะครับ จาก ulti ของ โอ้ย damage รุนแรงมาก โอเค เดี๋ยวเราอัพ ulti กันเลยนะครับ โอ้ ไม่น่ากด heal เลย เพื่อนเดินหนีไปแล้ว เป็นไร แต่ตัวนี้ก็ถ้าเป็นทางเดียวเนี่ยผมแนะนำให้ เน้นกดนะครับ เน้นตีกดยอกๆหน่อย แล้วก็มีเพื่อนควรจะมีตัวแท้ง1ตัว นั่นเอง สำหรับ3ทางนี่แนะนำให้ฟาร์มนานๆเลย เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ เฮ้ย โอ้โห ผมมองไม่เห็น โอ้ ขออภัยด้วยครับ ตอนนี้ก็โดนไปละ 2-2 ละ ทีมเราเสียเปรียบอยู่ประมาณ2ตัว แต่ไม่เป็นไรครับ โอเค สำหรับตัวนี้น่าจะเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ แต่ก็ประมาทไม่ได้หรอก เกมพวกนี้ ยิงไปครับ เราต้องเก็บตังค์อีกประมาณ 1,800 เหลืออีก 1,300 จังหวะนี้ครับ สวย สวยงามมาก เดี๋ยวเราอัพ3นำนะครับ จะได้ตีแรงๆหน่อย เดี๋ยวโดนดูดไม่ได้ ไปช่วยเพื่อนฟาร์มก่อน โอเค เราต้องสามัคคีครับ โอเค เราอ้อมดีกว่า ฝั่งนู้นก็หายไปเลยนะครับ ก็ น่ากลัวอยู่ พอสมควร โดนละสักน่าจะ skill 2เฮ้ยแย่แล้ว โอ้โห โดน ulti มันอีก งานนี้ก็เจ็บหนักเลย คืนเป็นอย่างนี้เราแพ้แน่ครับ ดูจากการออกของของพวกมันแล้ว น่าจะเป็น carry นะ ไอ ตัวนั้น ทีมมันเวล8กันหมดเลย ฟ็อกซี่นี่ น่าจะเป็นฮีโร่ใหม่ที่น่าจับตามองกัน โอเค จังหวะนี้ จังหวะนี้ เสียดายครับ damage ไม่พอจริงๆ โอเคเดี๋ยวเรา กลับบ้านดีกว่า โอเค ใจเย็นนะเพื่อนๆ ใจเย็น ใจเย็นกันก่อน โอเค ซื้อขวดเลือดมาสัก2ขวด ได้คิวแล้ว มา โอเค ทำดีครับ จังหวะนี้ กลับบ้านสักนิดนึง เอาไงดี ผมเอาเป็นดูดเลือดแล้วกัน เพราะว่า ตัวนี้เลือดน้อยมาก ควรจะออกเกาะไว้สักอันหนึ่ง นะครับ โอเค ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ย บังคับไม่ติดเว้ย เรียบร้อยครับ จังหวะนี้ผมได้ยิงฟรีก็โอเคละ อ้าว หายเว้ย เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนโดน โอเคครับ ฟาร์มจังหวะนี้ต้องฟาร์มละ โอ้ยผมไม่น่ามาฟาร์มเลยเพื่อนบ่นแน่เลย ว่าละ เฮ้ยแย่แล้ว เกือบครับถ้ายืนอยู่อีก1วินี่น่าจะตายเลย เกมนี้ค่อนข้างจะ ต้องใช้ความสามารถไม่ใช่สิเหมือนชมตัวเองนะไม่ใช่ เขาต้องใช้การกะ ระยะเอาเนาะก็ซีเรียสนะเกมนี้ ฆ่าได้อย่าไม่ได้ โอเคเราออกเป็นแบบนี้แล้วกัน
แกโกกผมไปแล้วหรือยังไงล่ะ
ไปเลยลุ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 ย
ทำไมแกไม่โกกวันนั้นอ่ะ แดงบ้าเลย
เฮ้ยกดผิดวะ สวยงามครับ เดินไปใกล้ๆเพื่อนหน่อย
ป้า
ติดเลิฟลี่อย่าไปกลัวครับ damage รุนแรง โอเคเดี๋ยว ฟาร์มสักนิดนึงแล้วกัน
อันนี้มันยา
โอเค
ความดัน
ตอนนี้ทีมเรากลับมานำอีกรอบหนึ่งแล้วนะ
แกเอาที่แม่แกมาผสมให้หมดแม่แกก็ไม่ใช้
เพิ่มระยะเอื้อบโดนจนได้
หาไม่เจอก็ไว้ใช้ผมผสมอันนี้มา
โอเคเดี๋ยว ได้ละ
ผสมหมดไงมีเยอะ ป้าโกกผมป่ะ ไม่โกก
โอเคถ้ามีเสียงรบกวนไงก็ขออภัยด้วยนะครับ
ผมซาลอน เอาน้ำยามาเอง300
แย่แล้ว โอ้โห จังหวะนี้ ไม่น่าเลยผม ตอนนี้ damage อยู่ที่150โอ้ พลังเวทของไอตัวกลางร่มนี่สูงมากเลย เรียบร้อยครับ จังหวะนี้ได้คิวแล้วเพื่อนเรา ไปเราไปช่วยมันต่อ ไกลไปอะวิ่งเร็วมากเลย
ป้ามันต้องใส่แต่น้ำป้านี่ก็
โอ้ย ลุย บวก
ใส่ทำไมหน้าตาแหก
ยิงธนูไปหนึ่งดอกครับ โอเค รอเพื่อนดีกว่า ในป้อมดีที่สุด ตัวนี้กดอันตีปุ๊บผมตายเลย โคตรแรง สโลครับ จังหวะนี้ อีกทีเดียว สวยงามครับ <coughs> ไปลุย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  แจกไปแล้วเนี่ย ยืนตำแหน่งผิด ก็ตาย โอ้โห โดนเจอตัวนี้ที่ไรโดนตลอดเลย ถ้าออกจากเกาะ อ๋อ เป็นคริติคอล โอเค น่าจะโอเคอยู่ ผมต้องอยู่หลังจริงๆจังๆแล้ว ไม่งั้นตายแพ้อย่างเงี้ย มา ตัวผมยิงเจ็บนะ แต่เปราะมาก เลือด 1,400 เอง โดนตุ๋ย โอเค ขี้ละ เก็บก่อน เก็บก่อนจังหวะนี้ครับ โอ้ จังหวะนี้มันจะได้คิวแน่ จังหวะนี้ครับ สวยงามจริงๆ ทีมเรา โอเคครับ ยืนซอยเลย ยืนซอย โอเค พอก่อน
ฮัลโหล ที่ข้างๆไหมป้าว่าไง
โอเค
ทำไมอ่ะ
ถ้ามีเสียงแปลกปลอมหรือไงก็ขออภัยด้วยนะครับ
ยัง
โอเค เดี๋ยวพับกลับแป๊บหนึ่ง
แต่จะเดินใช่ไหม
โอเค เราได้มาแล้ว
เดี๋ยวถามให้ ดูสิ นี่ทางต้องดำเนินการนะเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์ออกไม่ได้คุณเธอ
เอานี้ โอ้ย กดผิด ปึ๊บ โอเค เราออกเป็นอันนี้แล้วกัน
ไงเดี๋ยวได้เรื่องแล้วส่งข่าวไปก่อน โอเคแค่นี้นะ
โอเค เพื่อนเราบอกแล้ว
บ้าไง
ขออภัยนะครับ เสียงดัง
แสวงติดเตาให้ด้วย
เจ็บ อย่างนี้ เจ็บแน่ ยิงอีกรอบหนึ่งเป็นไงนะครับ ตัวนี้มันเกรียนตรงยิ่งไกลยิ่งแรงไง ออกของ damage ออกของตีเร็วนะ
เย็นบายบาย
เข้าเนื้อเข้าตัวแล้ว
ทางนี้ดำเนินการเลยนะถ้าไม่ดำเนินการหนูเดินไม่ได้เลย
นี่ครับยิงครับ โอ้โหเป็นไง เจ็บเจ็บเลยอย่างเงี้ย โอเค เราฮิวให้เพื่อน
โอเคเพราะว่าถึงมันต้องใช้ทางเดี๋ยวรถลามอไซค์หนูมันต้องกลับกลางค่ำกลางคืน ดำเนินการ ปิดเตาไปเลย
เฮ้ย แย่แล้ว โอ้โห ผมเจอตัวนี้ผมเกลียดมากเลย ปกติคนอื่นเล่นไม่โหดเท่านี้นะ โอเค เดี๋ยวเราออกของอีกอันหนึ่งก็น่าจะพอละ อย่าไปช่วยเพื่อนแต่ตายเนี่ย เอาประเด็นเลย โอเคละ18 17ขอร้องละอย่าเพิ่งตายนะเพื่อนๆฮัลโหลอย่าเพิ่งตาย โอเคถ้าทางป้อมจะแตกแล้วแหละรักษาป้อมไม่ได้แล้ว โอเคสูสีแล้วจังหวะนี้ครับ มิโนทอร์มิโนทอร์อย่าเพิ่งตาย โอเคครับ สวยงามครับ บอกแล้วตัวเจ็บด้วยผมอะ มาครับ ยืนซอยเลย ขออีกผมยืนแทงแล้ว ไหวไหว โอเคครับก็ชนะแล้วกับกล้อง ประมาณนี้ครับการเล่น QIN ก็ ไม่อะไรมากเลย ถ้าไงถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังขอบคุณครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยครับขอบคุณครับ